ตั้งแต่เกิดปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทย
หลั่งไหลมาจากหลายๆภาคส่วน
ใช่ ส่งไปให้ทหารหาญของเราในแต่ละจุดเนี่ยนะคะ เพื่อให้เขามีขวัญกำลังใจที่ดีนะคะ วันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญรวมและเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะสำหรับทหารหาญของไทยนะคะ โดยเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานสิ่งของและเงินให้แก่พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง เพื่อเชิญไปแจกจ่ายให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ประกอบด้วยเงินจากเงินเดือนทหารของพระองค์ และพระราชทานพระเครื่อง และสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารและกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ขณะที่ประชาชนทั่วไปนะคะก็ยังส่งกำลังใจให้กับทหารเช่นกันนะคะ มีทั้งส่งเสบียงอาหารยางรถยนต์ บางคนไปถึงพื้นที่ชายแดนก็มีนะคะ ไปมอบดอกไม้ให้ แล้ววันนี้ก็มีทหารไปส่งกำลังใจให้ทหารด้วยกันเองค่ะ
อืม
แน่นอนพี่ท่านนี้ก็คือพี่บัวขาวนะคะ
ครับ
ร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆนักมวยชื่อดังไปนี้ร่วมกิจกรรมของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนค่ะ
โดยคุณบัวขาวเนี่ยได้มีการพูดถึงกระแสความสนใจในโซเชียลมีเดียที่มีการพูดถึงชนชาวเป็นชนเผ่านะครับชื่อว่าชาวกุยหรือส่วยจังหวัดสุรินทร์ชนพื้นเมืองที่มีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชาและในฐานะที่คุณบัวขาวเองเป็นคนที่มีเชื้อสายกุยโดยกำเนิดและบรรพบุรุษก็เป็นชาวกุยก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าคนกุยหรือคนสวยเนี่ยเป็นชนเผ่าหนึ่งที่มีภาษาเป็นเอกลักษณ์และขึ้นชื่อในเรื่องของความสามารถในการเลี้ยงช้างมากๆเลยนะครับซึ่งบัวขาวเองก็ภูมิใจในภาษาของชนเผ่าและวันนี้เองก็ได้ให้กำลังใจทหารเป็นภาษากุยหรือภาษาสวยนะครับซึ่งมีความหมายนะครับว่าขอเป็นกำลังใจให้ทหารในการปฏิบัติหน้าที่มีกำลังใจที่แข็งแรงและเราจะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปสู้ๆครับเอาไปฟังเสียงของคุณบัวขาวครับ
ก็ก็ออนทหารมาให้แต่กำลังใจ ที่ เดินปฏิบัติหน้าที่ผู้บนไทยก็อันสู้ๆ แล้วก็ อันแต่กำลังใจที่มาหัวหัวหน้าที่มอบให้กูอันมาให้ชอบใจก็สู้ๆทุกคนครับ
แปลว่าอะไรคะอันคะ
เพราะว่าก็อะไรเงี้ยยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจทหารที่อยู่ทำปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตรงนั้นให้เต็มที่มีกำลังใจที่แข็งแรง ครับเราก็ จะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปสู้ๆ
ขณะที่นางอรพินจิรพันธ์วานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีก็เป็นตัวแทนพ่อค้าประชาชนชาวลพบุรีในนามกองทัพประชาชนปกป้องอธิปไตยเครือข่ายประชาชนคนคิดดี และพี่น้องประชาชนกลุ่มทหารเอกพระนารายณ์รวมตัวกันที่บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทยอำเภอเมืองลพบุรีค่ะ มามอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ผ่านพลตรีอดุลจันมารองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารจากมณฑลทหารบกที่ หนึ่งสาม มาเป็นตัวแทนรับมอบนะคะ ทางพลตรีอดุลก็กล่าวขอบคุณและก็ยืนยันว่าทุกหน่วยในกองทัพบกและทหารไทยทุกนาย พร้อมปกป้องอธิปไตยไว้ด้วยเลือดและชีวิต จากนั้นทุกคนก็ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติค่ะ
นอก